โอ้โห
นี่ก็คือ New Honda CB 1300 ขายเพียงแค่ในประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยเท่านั้นนะครับ รายการนี้อาจจะมีเนื้อหาและคำพูดหยาบคายเด็กๆไม่ควรดูหรือถ้าอยากจะดูก็หาผู้ใหญ่มาดูด้วย ที่สำคัญไม่เหมาะกับคนโลกสวย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Fast นะครับใน EP นี้ก็เอาใจนะครับ คนที่ชอบขี่รถมอเตอร์ไซค์ครับ2ล้อดูวันนี้เป็นไงกูไว้ผมทรงเดียวกับเฮียหลิวเลยนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาดูรีวิวซิ่งรถในระดับตำนานกันดีกว่านะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์1คันที่โอ้โหอยู่กันมาตั้งนานนะครับใครเป็นสาวกของ Honda CB 1300นะครับวันนี้คุณไปไหนไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องมาอยู่กับเฮียนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำการสั่งนะครับมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดมาทั้งคันมาที่บ้านแห่งนี้แล้วเราจะออกไปซิ่งกันในฉบับของเฮียซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเฮียเล่นมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอโธ่กูขับมาตั้งแต่พวกมึงนี่หัวนมยังไม่ตั้งคือจริงๆขับมาตั้งแต่ยุคที่เป็นดีเจใหม่ๆเลยแต่ก่อนก็จะเล่นในพวก4สูบเนี่ยแหละนะครับมีมอเตอร์ไซค์อยู่ในบ้านมีจอดอยู่ประมาณ4คันนะครับไอ้พวก4สูบเนี่ยนะครับซื้อมาจอดอยู่ในห้องแอร์เสียบปลั๊กเอาไว้นะครับจนกระทั่งมีลูกนะครับก็เลยถึงเวลาที่จะต้องปลดระวางพวกนั้นแต่ตอนนี้ครับมันกลับมาแล้วนะครับกับรุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งบอกเลยว่ามันคงความคลาสสิกแล้วมันก็น่าสะสมมันน่าเก็บน่าเอามาใช้มากๆถ้าพร้อมแล้วขอโม้ก่อนนะครับว่าใครก็ตามที่เป็นแฟนคลับนะครับของ Honda นะครับ CB 1300เนี่ยอาจจะรู้ว่าประวัติของเขาเนี่ยคือมันอยู่ในหนังการ์ตูนนะครับที่แบบพวกเราชอบอะถ้าเกิดว่าแก่ๆแบบเฮียเนี่ยนะมดแดงไรเดอร์ไอ้ที่แบบ ผ้าสีแดงๆขี่มอเตอร์ไซค์คันขาวๆแดงๆแล้วก็มีไอ้โม่งเงี้ยรวมไปถึงคาเมนไรเดอร์นะครับอันนั้นก็มีการเอาไปแต่งสีแต่งอะไรนะครับให้มันโฉบเฉี่ยวไฉไลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันกลับมาแล้วรู้สึกมีความตื่นเต้นนิดๆนะครับที่จะได้กลับมาใช้มอเตอร์ไซค์ครั้งก็เลยเอามาถ่ายทำเป็นรายการ What the Fast ในเทปนี้ให้น้องๆได้ดูกันนะครับนี่ก็คือ New Honda CB 1300 The Ultimate Legacy ที่สุดของตำนานบนทุกเส้นทางแต่หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเฮียผมอาจจะแบบเกิดไม่ทันหรือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ยังไม่รู้ประวัติเกี่ยวกับเจ้า Honda CB 1300 คันนี้เนี่ยเฮียขอเกริ่นถึงตำนานของเขานิดนึงแล้วกันว่าต้นกำเนิดจริงๆเนี่ยเขาเกิดมาในปี 1992 นะครับภายใต้โปรเจกต์ที่เขาเรียกว่า Big One ก็คือเขาเริ่มต้นแบบมาตั้งแต่รุ่น CB 1000 นะครับ Honda CB 1000 Super 4 ก็ได้รับความนิยมมากนะครับในญี่ปุ่น แล้วก็ส่งออกไปนะครับตีตลาดในยุโรป ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับระดับโลกนะเพราะมีคนขี่ทั่วโลกเลยจนมาถึงปัจจุบัน แล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับจากเครื่องพันนะครับขยับมาเป็น CB 1300 คันนี้ CB 1000เนี่ยมันเกิดมาตอนปี 1992 ใช่ไหมพอเขาพัฒนากันไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยพัฒนามาเป็น CB 1300 Super 4เนี่ยนะครับก็เปิดตัวครั้งแรกนะครับถัดมาอีก 6 ปี นั่นก็คือ 1998 นะครับหรือว่าพศ 2541 นะครับตอนนั้นเนี่ยเขาใช้ความจุเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,284 ซีซีเป็น 4 สูบเรียงนะครับใช้คาร์บูเรเตอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำอยู่นะครับจากนั้นเนี่ยก็ผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับหลายเวอร์ชั่นหลายตัวนะครับแล้วก็ปรับแต่งเทคโนโลยีต่างๆ พร้อมกับดีไซน์นะครับที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ก็คือรูปทรงของเขาเนี่ยยังคงความคลาสสิกอยู่ แต่ว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยระบบระบายอากาศ ระบบแอโรไดนามิกทั้งหมดเนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยแล้วก็ใช้ง่าย จนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยปี 2021 แล้วนะครับเขาก็มีรุ่นใหม่ที่เฮียเนี่ยเพิ่งสั่งมานะครับก็เปิดตัวกันไปนั่นก็คือ CB 1300 ในตำนานเนี่ยแหละครับเรียกว่ากลับมาพร้อมลมหายใจที่แข็งแรงสุดๆ สืบทอดความคลาสสิกจากรุ่นสู่รุ่นมานะครับจนมาถึงวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าความแรงในระดับ 1300cc มันจะเป็นยังไงเฮียเนี่ยเล่นมอไซค์มาหมดละตั้งแต่เครื่อง 400cc จริงๆ 400cc นี่ก็ขับสนุกนะ แล้วมันก็ขยับไปมี 900cc มี 1000cc มี 1,100cc 1,200 แต่อันนี้นี่คือโอ้โหถือว่าเครื่องโคตรใหญ่ ตัวถังตัวเถิงนี่หนาตับเลยนะครับ รถคันนี้จะพิเศษขนาดไหนนะครับ เดี๋ยววันที่เขามาส่ง เดี๋ยวเฮียถ่ายและรีวิวให้ดูเลยนะครับ ส่วนตอนนี้เราไปรอรถกันก่อนดีกว่า เช้านี้มีของมาส่งครับผม Excite the world มาแล้วโอ้โห ตัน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  ให้ดูตูดกันก่อน เอาทีนี้คุณลงไงครับผม มาเรามาดูใกล้ๆดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆนะครับตรงนี้นี่คือหน้าจอแบบ digital meter นะครับเป็นการแสดงผลแบบคู่จะบอกถึงวัดรอบแล้วก็ความเร็วนะครับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงท่ออันนี้นะครับนี่คือ Exhaust System ท่อเนี่ยจะเป็นแบบใหม่เป็น4นะครับและออกมารวมเป็น1นะครับก็มาออกตรงนี้นะครับโอ้เชี่ย เราต้องไม่ลืมนะครับว่านี่คือเครื่องที่มันยิ่งใหญ่อมตะมากเลยนะครับ นั่นคือเครื่องยนต์ Super 4 1300cc มาด้วยพละกำลัง 113 แรงม้า 4 สูบแบบเรียงนะครับ โอ้ แล้วก็ยังมีระบบ Cruise Control นะครับ ให้ขับแบบทางไกล ขับแบบง่ายๆ สบายๆ และรถสมัยใหม่แบบนี้นะครับ มันจะต้องมีโหมด คันนี้ให้ 3 โหมดมาไม่ว่าจะเป็น Standard Sport หรือว่า Rain นะครับ ฝนตกถนนเปียกกด Rain ไป ถ้าเกิดอยากขับธรรมดา แรงแต่ยังไม่แรงมากก็ใช้ Standard แต่ถ้าอยากแรงปูดปาร์ตปรับ Sport แค่นั้นเองครับ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนคลัตช์นะครับ รถยุคนี้แล้วนะครับ ปี 2021 นะครับ ให้มากับ Assist Slipper Clutch ครับ ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถสับเกียร์เปลี่ยนคลัตช์ได้ลื่นไหลมากขึ้น และที่สำคัญครับ ระบบเบรกเป็น ABS ทั้งหน้าและหลังเพิ่มความปลอดภัยในชีวิตการขับขี่ของพวกเรา เดี๋ยวเราลองไปวิ่งกันหน่อยดีกว่า โอ้โห จะบอกว่าเสียงของเจ้านี่เนี่ยมันหวานดุดันมากๆ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังดีกว่า โอ้โห ไปถ้าพร้อมแล้วหมวกกันน็อกมาไปซิ่งกัน โอ้โห เป็นไงล่ะ มันจัดเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อน ขอแก้ผ้านิดนึงก่อนโหแบบว่า ร้อน เรามาคุยกันดีกว่าสำหรับเจ้า CB 1300 คันนี้นะครับ เมื่อกี้ที่ไปขี่มาเนี่ยเฮียบอกได้เลยนะว่าถ้าไปจอดแล้วน้องๆมาเจอนะ น้องจะตกใจมาก เพราะว่ารถคันนี้คันใหญ่มาก จะให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องหนักมากแน่เลยนะครับ แต่พอไปขับจริง ๆ แล้วเนี่ย balancing ของรถเนี่ยมันดีมาก ขับแล้วไม่รู้สึกว่ามันหนักขนาด รูปร่างของเขาทำให้ขับขี่ง่ายนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรก็ได้ง่าย ๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของพละกำลังเนี่ย โอ้โหระดับ 1300cc ก็เรียกว่าตามสั่งเลยนะครับ อยากจะไปทางไหน เพียงแค่บิดตามมือเลย ช่วงล่างเนี่ย CB 1300 คันนี้ พี่ขอบอกก่อนเลยนะว่ามันเป็นรถในตำนานคลาสสิกนะครับ ช่วงล่างที่เขาให้มาเนี่ยนะครับมันเป็นระดับ full option แล้ว มีโช้คหลัง fully adjust และปั๊ม caliper brake ด้วย เรียกว่าไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเพิ่มแล้วนะครับสำหรับความปลอดภัยแล้วก็ระบบ safety ด้านล่าง แล้วคนที่ชอบเรื่องความสวยงามเนี่ยจริงๆ ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับก็จะมีแบบตากลม แต่ตัวนี้นี่เป็น fairing นะครับก็เป็น fairing แบบนี้เนี่ยในยุคสมัยนี้มันแทบจะไม่มีใครทำออกมาแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่เขาเป็นตำนานเนี่ยนะครับก็ยังหาดูได้อยู่เจ้า Honda CB 1300 ตำนานตัวนี้นะครับ รุ่น Super Bodor จะมี fairing ด้านหน้า ซึ่งช่วยตัดลมได้ดี ขี่เที่ยวสบายมากครับ ให้ character ของความคลาสสิกแบบสุดๆ ขี่ไปไหนเนี่ยก็ดึงดูดสายตาคนมามอง เรียกว่ามองมุมไหนก็สวย เครื่องยนต์ที่ให้มาถูกพัฒนาใหม่ เป็นระบบหัวฉีดให้กำลังตอบสนองได้ดีมาก บิดติดมือ เรียกว่าเร่งเป็นมาเร่งเป็นมาครับ ถึงแม้ว่ารูปร่างจะดูใหญ่ แต่พอได้ลองขึ้นขับแล้วเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ารถเนี่ยเบามาก มี balancing ที่ดี การพลิกรถก็ทำได้ไม่ยาก แถมเจ้า Assist Slipper Clutch เนี่ยที่ให้มามากกว่าการกำคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลมากๆเลย ระบบเบรกช่วงล่างทำงานได้ดีเต็มระบบจริง ๆ ครับ มาพร้อมกับไฟ LED รอบคัน สรุปได้เลยนะ ว่าเป็นรถที่ขี่สนุกมีเทคโนโลยีเสริมทั้งความเร้าใจ และความปลอดภัยในตัว ในรุ่นนี้จิกโกรุ่น 90 เก๋ากว่านี้คงไม่มีอีกแล้วครับ ส่วนน้องๆที่ชอบดูหาความรู้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไป search ของพวกฝรั่งเนี่ยอาจจะไม่มี เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยพิเศษสุดๆนะครับ ขายเพียงแค่ในประเทศญี่ปุ่น และประเทศไทยเท่านั้นนะครับ 2 ประเทศในโลก เพราะฉะนั้น ดูที่รายการพี่นี่แหละถูกต้องที่สุดแล้ว หรือตัวเป็นๆก็ไปเลยที่ Big Wing นะครับ Honda นะครับทุกสาขานะครับ ใครอยากเป็นไอ้มดแดงนะครับ เป็นคาเมนไรเดอร์ก็ ต้องคันนี้เท่านั้นเอาละครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับก็ใครที่ชอบนะครับก็ขับรถดูแลเรื่องความปลอดภัยของเราแล้วกันนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ safety ต่างๆนะครับหมวกกันน็อกถุงมือเสื้อแจ็คเก็ตนะครับรองเท้าหรือว่าถ้าเกิดว่าขับช่วงนี้นะครับหน้าฝนก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงก็แล้วกันอย่าไปใช้ความเร็วสูงจัดในช่วงที่ถนนลื่นนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ได้นะครับกับรายการ What the Fast นะครับสิงห์2ล้อถ้าเกิดว่าอยากดูรุ่นไหนอีกนะครับก็บอกเฮียแล้วกันนะครับจะไปหามาให้โดยเฉพาะถ้าเป็นของ Honda เฮียเป็นแฟนตัวยงเลยบอกมากันแล้วกันอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยแล้วกันแล้วก็กดกระดิ่งด้วยวันนี้ต้องลากันไปก่อน ฝนจะตกแล้วเข็น จอดในโรงรถก่อนวันนี้ลาละไปดีกว่าสวัสดีครับ